ถัดมาเมื่อกี้ มีนา52ข้อ3เซตมีกี่ตัวในที่นี้
มีสามตัว
3สมาชิกตัดปีการิมสุดออกกันแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ผิดข้อที่1เนียนจำได้ปะสมบัติปะ
ใช่
ที่พี่ย้ำแล้วในสรุปเนี่ยมาแม่งก็ออกด้วยสับเซตว่างไปสับเซตของทุกเซตถือว่าถูกไหมถูกแต่ถึงแม้ว่ามันไม่มีในนี้ก็ตามนะ
ถูก
ในนี้ไม่ตรงกับตำแหน่งหนึ่งนะเพราะตำแหน่งหนึ่งมีกี่ปีกมี1ปีกนะ
วิ่งมาสี่
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสมบัตินะไม่ตรงกับตำแหน่งใดแต่รู้ว่ามันแอบอยู่โอเคครับต่อมาพี่ไปดูต่อข้อ3เทียบตรงๆก่อนอันนี้ตรงไหม ไม่ต้องใส่เลยตรงเนาะก็คือตำแหน่งที่2กับ3ป่ะ
ตรง
โอเคเทียบตรงๆเลยต่อมาไปดูช้อย2ข้อที่ 2ก็บอกว่า
ไม่สองผิด
ไอ้ตัวเนี้ยเทียบตรงๆได้เลยปรากฏว่าตรงกับตำแหน่งที่1ป่ะแต่มันบอกว่าไม่เป็นสับเซตผิดต้องเป็นลูกมันตรงกับตำแหน่งที่1และข้อที่4อ่ะไม่เป็นถูกแล้วเพราะว่า
ใช่ ไม่เป็น
อันนี้เลอะเทอะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้มีแค่ตรงนี้เองโอเคอันนี้ก็ผิด
ไม่ตรงกับได้
โอเคงั้นก็เลยตอบข้อ2ครับ จด